สวัสดีครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับ กับบริษัทที่น่าสนใจมาก ๆ อย่าง AbCellera นะครับ เป็นบริษัทที่อยู่ตรงกลางระหว่างโลกของ AI กับเทคโนโลยีชีวภาพได้อย่างลงตัวเลย เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมบริษัทนี้ถึงกลายเป็นที่จับตามอง ลองคิดภาพตามนะครับว่าถ้าเราสามารถเข้าไปลงทุนในการค้นพบทางการแพทย์ครั้งสำคัญครั้งต่อไป ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง ๆ ได้ล่ะคำถามนี้แหละครับคือหัวใจหลักของการวิเคราะห์ในครั้งนี้เลย เพราะ AbCellera กำลังทำแบบนั้นอยู่ โอเคครับ ส่วนแรกเลยเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่า จริง ๆ แล้ว AbCellera เขาทำอะไรกันแน่ ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ AbCellera เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับนักล่าแอนติบอดีครับ คือเขาไม่ได้เป็นคนผลิตยาออกมาขายนะ แต่เขาใช้เทคโนโลยีที่ล้ำมาก ๆ ไปค้นหาส่วนประกอบที่สำคัญที่สุด แล้วส่งต่อให้บริษัทยาอื่น ๆ ไปพัฒนาต่อ คือภาพนี้มันอธิบายได้ดีมากเลยนะฮะ ลองนึกภาพว่าข้อมูลชีวภาพมหาศาลเนี่ยมันเหมือนกับกองหินกองทรายที่ยังไม่ได้ร่อนหาของมีค่าใช่ไหมครับ แล้วแพลตฟอร์ม AI ของ AbCellera ก็คือเครื่องจักรสุดล้ำที่ทำหน้าที่คัดกรอง หาเพชรที่ซ่อนอยู่ข้างใน ซึ่งก็คือแอนติบอดีนั่นเอง พอเจอแล้วเขาก็ไม่ได้เอาไปทำเป็นเครื่องประดับเองนะ แต่ส่งมอบเพชรเม็ดงามพวกนี้ให้คนอื่นไปทำต่อ เป็นโมเดลที่ฉลาดมากครับ คือช่วยลดความเสี่ยงของตัวเอง แต่ยังคงมีส่วนในความสำเร็จอยู่ โอเค พอเรารู้แล้วว่าเขาทำอะไร คำถามต่อมาก็คือ แล้วเขาทำเงินยังไง ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือจุดที่สำคัญมากๆสำหรับนักลงทุนเลย มีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากๆเลยครับ คือเขาบอกว่าโมเดลธุรกิจของ AbCellera เนี่ยมันเหมือนกับยุคตื่นทองเลย ในขณะที่บริษัทยาอื่นๆกำลังแห่กันไปขุดหาทองคำหรือก็คือยาตัวใหม่เนี่ย AbCellera เขาไม่ได้ลงไปขุดแข่งกับใครนะ แต่เขาทำหน้าที่ขายพลั่วกับเสียมที่ดีที่สุด ซึ่งก็คือเทคโนโลยีของเขานั่นเองทำให้เขาสร้างรายได้จากนักขุดทองหลาย ๆ เจ้าพร้อมกันเลย และขั้นตอนการทำเงินของเขาก็มีอยู่ 3 step หลัก ๆ ครับ 1 เลยคือหา partner จับมือกับบริษัทยา 2 คือใช้แพลตฟอร์มของตัวเองเนี่ยไปค้นหาสิ่งที่ partner ต้องการให้ และ 3 คือการรับเงิน ซึ่งมันมี 3 รูปแบบนะ มีทั้งค่าธรรมเนียมเบื้องต้น เงินตาม milestone ความสำเร็จ แต่ตัวที่peak ที่สุด รางวัลใหญ่ที่สุดเลยเนี่ย ก็คือส่วนสุดท้ายครับ ค่าลิขสิทธิ์ หรือที่เรียกว่า royalty จากยาที่ขายได้จริง ๆ มาถึงส่วนที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ AbCellera แข็งแกร่ง หรือถ้าเป็นศัพท์การลงทุนก็คือคูเมืองของเขาคืออะไรกันแน่ อย่างแรกเลยคือขนาดของโอกาสครับ ดูตัวแรกนี้สิครับ100กว่าโครงการที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ มันเหมือนกับอะไรน่ะเหรอครับ มันเหมือนกับการที่เรามีลอตเตอรี่อยู่ในมือ 100 ใบอะครับ แล้วแต่ละใบเนี่ยมีโอกาสถูกรางวัลที่ 1 ซึ่งรางวัลที่ 1 ในที่นี้ก็คือค่า royalty ก้อนโตนั่นเอง แล้วการที่จะทำโปรเจกต์เป็นร้อยๆ โครงการได้เนี่ยต้องมีเงินทุนที่แข็งแกร่งใช่ไหมครับ นี่เลยครับ เขามีเงินสดในมือเกือบ 500 ล้านดอลลาร์ ที่สำคัญกว่านั้นคือไม่มีหนี้เลยสักบาท นี่มันคือเกราะป้องกันชั้นยอดเลยนะฮะ มันแปลว่าบริษัทมีเงินพอที่จะเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยี ขยายธุรกิจไปได้อีกหลายปีเลยสบายๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทุน สไลด์นี้คือบทสรุปของความแข็งแกร่งทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดล royalty ที่ทำให้มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆในระยะยาว ไม่ใช่รับเงินครั้งเดียวแล้วจบ portfolio ที่ใหญ่มากๆ เทคโนโลยีที่เรียกว่าทำได้ตั้งแต่ต้นจนจบในที่เดียว และที่ขาดไม่ได้เลยคือ partner ระดับบิ๊กๆทั้งหมดนี้มารวมกันเนี่ย มันคือความได้เปรียบที่คู่แข่งจะตามให้ทัน บอกเลยว่ายากมากครับ
เอาละครับ ดูภาพใหญ่กันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามาลงรายละเอียดในส่วนของแผนการลงทุนกันบ้าง แต่ต้องย้ำกันก่อนนะครับว่า ข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมาจากการวิเคราะห์ณวันที่ที่ระบุไว้เท่านั้นนะ
นี่ครับวันที่ 11 พฤศจิกายน 2025 อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าการวิเคราะห์เนี่ยมันมีกรอบเวลาของมัน ตัวเลขราคาต่างๆ ที่เราจะเห็นต่อไปนี้ก็จะอิงกับข้อมูลณวันนั้นเป็นหลัก เรามาไล่ดูในตารางกันเลยนะครับ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาแนะนำโซนเข้าซื้อเอาไว้ที่ช่วง 3.80 ถึง 4.10 ดอลลาร์ พอเข้าไปแล้วก็ตั้งเป้าขายทำกำไรไม้แรกที่ 6.50 ดอลลาร์ครับ ตรงนี้เขาแนะนำให้แบ่งขายเอาไปก่อนสัก 70%แล้วเป้าที่ 2 คือ 7.80 ดอลลาร์สำหรับ 30%ที่เหลือ และที่สำคัญที่สุดเลย การบริหารความเสี่ยง จุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ตั้งไว้ที่ 3.50 ดอลลาร์ครับ แล้วถ้ามันไม่เป็นไปตามแผนแล้วล่ะ เกิดราคามันร่วงลงมาถึงจุด stop loss ที่ 3.50 ดอลลาร์ แผนก็คือต้อง cut loss ครับ ออกจาก position เพื่อจำกัดความเสียหาย แต่ในข้อมูลก็ยังให้ไอเดียเพิ่มเติมไว้นะครับว่า เออ ถ้ามันยังลงต่อไปอีกเนี่ย ก็อาจจะมีโซนที่น่าสนใจให้เขาซื้อรอบใหม่ แถวแถว2-3 ดอลลาร์ โอเคครับ มาถึงช่วงท้ายๆกันแล้ว เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกที เพื่อที่จะได้เข้าใจแก่นแท้ของการมอง AbCellera ในมุมของการลงทุนกัน
นี่คือไอเดียหลักคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ AbCellera จะชนะได้ก็ต่อเมื่อ partner ของเขาชนะ ความสำเร็จของเขามันผูกอยู่กับคนอื่น ซึ่งหมายความว่าในบรรดาโปรเจกต์เป็นร้อยๆ โครงการเนี่ย ขอแค่มียาที่ประสบความสำเร็จจริงๆ แค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ มันก็อาจจะพลิกมูลค่าของทั้งบริษัทไปเลยก็ได้
ภาพนี้มันช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ดูแท่งทางซ้ายนะครับ นี่คือฝั่งของต้นทุน ซึ่งมันค่อนข้างต่ำแล้วก็จำกัด เพราะว่าเขาไม่ได้ทำคนเดียว มี partner ช่วย แต่พอหันมาดูแท่งทางขวา ซึ่งเป็นโอกาสในการเติบโตจากค่า royalty โอ้โห มันสูงกว่ากันเยอะมาก นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าความเสี่ยงกับผลตอบแทนที่ไม่สมมาตรกัน คือเสี่ยงจำกัดแต่โอกาสได้มันมหาศาล และผมขอปิดท้ายด้วยคำพูดจากแหล่งข้อมูลที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดแล้วครับ เขาบอกว่านี่คือการลงทุนสำหรับผู้ที่เชื่อในอนาคตของการค้นพบยาด้วย AI และยอมรับความผันผวนได้ คือมันชัดเจนมากครับว่า AbCellera คือการเดิมพันกับอนาคต เดิมพันกับเทคโนโลยี ซึ่งแน่นอนว่ามันมาพร้อมกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ แต่ระหว่างทางก็ต้องยอมรับความผันผวนให้ได้ด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของการเจาะลึก AbCellera ในวันนี้ครับ